สนับสนุนโดยห้องลามูล ภัตตาคารรามายณะ ชั้น 3 King Power Complex ถนนรางน้ำ กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 027778888
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกนกวรรณมณีแสงสาครและคุณเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์ค่ะ
ครับในรายการชั่วโมงเงินนาทีทองนะครับวันนี้หุ้นไทยนะคุณกนกวรรณต้องยอมรับเลยว่าค่อนข้างผันผวนแกว่งตัวทั้งแดนบวกและแดนลบ
ค่ะ
คือจังหวะแรกเนี่ยขึ้นไปแดนบวกก่อน 11 จุดกว่าๆท้ายที่สุดนี้ร่วงลงมาแล้วก็ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหทำให้หลายคนนี่แบบว่าหวั่นไหวกันเลยทีเดียว
ใช่ก็ตอนนี้หลายคนก็กังวลนะฮะว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับเพราะออกแนวคล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะครับจนท้ายสุดครึ่งวันเนี่ยก็กลับมาบวกได้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ 0.62 จุดนะครับปิดตลาดครึ่งวันอยู่ที่ 1,551.16 จุดมูลค่าการซื้อขาย 25,316 ล้านบาทนะครับขณะที่ MAI วันนี้นะครับ แหมสวนทางนะครับลดลงไป 1.01 จุดปิดที่ 477.64 จุดมูลค่าการซื้อขายนะครับ 1,855 ล้านบาท ขณะที่ 10 อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายมากที่สุดนะครับวันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มแบงค์นะฮะอันดับแรกเนี่ย SCB ไทยพาณิชย์นะครับบวกขึ้นมา2บาท50 สตางค์อันดับ2นะครับ KBank กสิกรไทยแต่อันนี้ปรับลดลงไป2บาทนะครับอันดับ3 KTB แบงก์กรุงไทยนะครับบวกขึ้นมา50 สตางค์ปิดที่25บาท75 สตางค์อันดับ4 BBL นะครับบวกขึ้นมาได้ถึง3บาทนะครับอยู่ที่231 บาทอันดับ4นะครับ Advance นะครับ Advance วันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD ด้วยนะครับแต่ก็บวกได้อยู่4บาทนะครับอยู่ที่243 บาทขณะที่อันดับถัดมา CPF นะครับบวกขึ้นมา50 สตางค์อยู่ที่33บาท50 สตางค์อันดับ7 BTS ครับลดลงไป10 สตางค์อันดับ8นะครับบวกขึ้นมา20 สตางค์นะครับอันดับ9 APL นะครับไม่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานนี้อยู่ที่2บาท64 สตางค์และอันดับ10 PTGC นะครับบวกขึ้นมาได้75 สตางค์นะฮะ
ฟังดูแล้วแหม หันมาดูตลาดหุ้นต่างประเทศในตลาดฟิวเจอร์กันบ้างนะคะในส่วนของทางฝั่งสหรัฐเองนะคะอย่างดัชนีดาวโจนส์นะคะก็เปิดบวกอยู่ที่ 7 จุดค่ะแล้วก็ NASDAQ นะคะก็เปิดบวกอยู่ที่ 2.5 จุดเหมือน 2.50 จุดเหมือนกันนะคะส่วน S&P 500 ค่ะก็เปิดบวกอยู่ที่ 0.90 จุดเช่นกันแล้วก็ในส่วนของตลาดฟิวเจอร์ในโซนยุโรปนั้นนะคะฟุตซี่100 ค่ะก็ปิดลบอยู่ที่ 13.50 จุดนะคะ CAC 40 นะคะก็เปิดบวกอยู่ที่ 72.50 ส่วน DAX นะคะก็เปิดบวกอยู่ที่ 156.0 ค่ะ
ครับก็
ด้านตลาดค่ะ
เห็นแล้วตลาดส่วนใหญ่นะครับทั้งสหรัฐและยุโรปเนี่ยก็ยังบวกขึ้นได้
ค่ะ
เอเชียเป็นไงบ้าง
เอเชียนะคะสำหรับตลาดหุ้นเอเชียในบ่ายวันนี้นะคะดัชนีนิเคอีค่ะของตลาดหุ้นโตเกียวนะคะก็เปิดบวกอยู่ที่ 318.85 จุดนะคะด้านตลาด Straits Times ตลาดหุ้นของสิงคโปร์ก็เปิดบวกเช่นกันอยู่ที่ 3.49 จุด ดัชนีห้างเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะลบอยู่ที่ 26.74 จุดนะคะส่วนดัชนีเวสเตทตลาดหุ้นไต้หวันบวกอยู่ที่ 20.30 จุดค่ะ ด้านจาการ์ตานะคะจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียนะคะก็บวกอยู่ที่ 11.65 ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียนะคะลบอยู่ที่ 13.97 และก็ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นโซลนะคะลบอยู่ที่ 4.15 จุดค่ะ
ครับขณะที่กลับมาที่บ้านเรานะครับค่าเงินบาทนะครับวันนี้เปิดตลาดดูเหมือนว่าจะอ่อนค่าลงบ้างแล้วนะฮะคุณกนกวรรณฮะคือวันนี้เปิดตลาดอยู่ที่ 29 บาท 45 สตางค์ถึง 29 บาท 47 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับจากปิดตลาดเมื่อวานตอนเย็นนะครับอยู่ที่ 29 บาท 29 สตางค์ถึง 29 บาท 37 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับขณะที่ราคาทองคำตอนนี้แหมก็อยู่ในทิศทางขาลงพอสมควรแล้วนะฮะ ตลาดโคเม็กซ์นะครับอยู่ที่ 1,567 เหรียญต่อออนซ์นะฮะขณะที่ทองคำในบ้านเรานะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเปิดตลาดปุ๊บร่วงลงมาทันทีเลยนะ
โอ้โห
350 บาทต่อ1บาททองคำ ตอนนี้ซื้อทองไว้ไหมฮะตอนนี้
ร่วงเยอะช่วงนี้ไม่ค่อยกล้าที่จะเก็งกำไรด้านทองคำสักเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อนะฮะก็มันเป็นความผันผวนอย่างมากพอสมควรนะครับทองคำแท่งครับรับซื้ออยู่ที่ 21,800 บาทขายออก 21,900 บาทขณะที่ทองรูปพรรณนะครับรับซื้ออยู่ที่ 21,481 บาทขายออก 22,300 บาทนะครับจากราคาทองคำที่ปรับลดลงแรงนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมากว่า 300 บาทต่อ1บาททองคำเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมีกระแสข่าวอย่างหนึ่งบอกว่านะครับจอร์จโซลอสนะครับมีการเทขายทองคำนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยตอนนี้กังวลเป็นการใหญ่เพราะว่าพอมันมีการเทขายเขาคิดว่า มันก็ไม่ใช่สินทรัพย์ที่คนจะมีการลงทุนเพื่อการกินกำไรแล้วสินะครับก็เลย ทำให้นักลงทุนตอนนี้คิดหนักแล้วว่าจะเก็บไว้ดีหรือเปล่า นะฮะ
และยิ่งเข้าใกล้ช่วงเทศกาลหยุดยาวของเมืองไทยนี่เหล่านักลงทุนก็เริ่มแบบว่าหวั่นไหวเหมือนกันนะจะเทขายแบบทำกำไรช่วงระยะสั้นหรือยังไงด้วยหรือเปล่าไหม
ใช่อันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนเริ่มที่จะคิดหนักแล้วว่าตกลงแล้วในช่วงวันหยุดยาวอย่างนี้เนี่ยจะทำยังไงกับการลงทุนในทองคำดีนะครับทางนายกสมาคมค้าทองคำคุณจิติตั้งสิทธิภักดีนะครับบอกว่า
มีผลนะ
ข่าวคราวที่ออกมานะครับหลังจากที่นักทุนรายใหญ่จอร์จโซลอสนะฮะที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีเนี่ย ได้เทขายทองคำออกมานะครับตอนนี้ก็เลยส่งผลทำให้นักทุนตื่นนะครับตื่นตกใจเหมือนกันแล้วก็เทขายตามราคาทองคำในประเทศปรับลดลงทันทีตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแต่ยังดีอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่ค่าเงินบาทบ้านเราเนี่ยก็ยังทรงตัวนะครับแล้วก็อยู่ในทิศทางแข็งค่ามันก็เลยทำให้ราคาทองคำเวลาพอมันร่วงลงเยอะๆก็ไม่ตกลงเหมือนชาวบ้านเขาไง
คือต้องบอกว่าราคาทองคำที่ร่วงลงเนี่ยค่ะสำหรับใครที่ตั้งใจที่จะไปซื้อทองเก็บเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะโอเคหน่อย
ครับ
แต่สำหรับใครที่ซื้อทองมาก่อนหน้านี้กะที่จะเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยค่ะอาจจะโอ้ยหวั่นไหวนะคะว่าเห็นร่วงลงแบบนี้เนี่ยจะยังไงกันแน่
ใช่เพราะว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่งขึ้นไปยืนอยู่ที่ 1,600 เหรียญได้เองนะครับแต่ตอนนี้ก็ร่วงลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ ร่วงลงมาอีกแล้ว ค่ะ
ฝั่งของผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท GT Wealth Management นะครับคุณกมลทันพรไพศาลวิจิตรเนี่ยบอกว่าแรงซื้อสินทรัพย์เสี่ยงที่กลับมานะครับจากความคาดหวังนโยบายการเงินของ BOJ นะครับแล้วก็การรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในเชิงบวกก็ทำให้เม็ดเงินไหลออกจากทองคำนะครับไปสู่การลงทุนในรูปแบบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นตลาดเงินก็ดีนะครับแล้วก็ตอนนี้มีการระบายทองคำออกมาอย่างต่อเนื่องของกองทุนขนาดใหญ่ก็ทำให้มุมมองทางจิตวิทยาต่อทองคำเป็นเชิงลบระยะสั้นเนี่ยฮะคุณกมลทันบอกว่ายังทำให้การปรับตัวขึ้นของราคาทองคำมีแรงกดดันแล้วก็ตอนนี้นะครับมันมีปัจจัยที่ไม่แน่นอนทั้งด้านเศรษฐกิจและก็ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีด้วยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับขณะที่ ราคาทองคำเนี่ยฮะพูดถึงแล้วเป็นการปิดลดลงครั้งใหญ่ในรอบกว่า 1 เดือนแล้วนะฮะหลังการแข่งข้าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเทียบกับเงินเยนก่อนการประชุม BOJ วันแรกนะครับตอนนี้ตลาดก็ยังคงให้ความสนใจในการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่านะครับก็สะท้อนจากการปรับตัวสูงขึ้นของตลาดหุ้นหลักอย่างยุโรปและก็สหรัฐนะครับหลังจากที่ตลาดคลายความกังวลของสถานการณ์ในไซปรัสคือพูดง่ายๆว่าเดิมทีแล้วคนกังวลว่าเศรษฐกิจทั่วโลกมันจะไม่ดีโดยเฉพาะเรื่องของไซปรัสเนี่ยคนก็เอาเงินที่ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงไปลงทุนในทองคำแต่พอตอนนี้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นคนก็เอาเงินกลับมาลงทุนเหมือนเดิมเพราะว่ามันให้ผลตอบแทนสูงกว่าไง
ค่ะ ใช่แล้วก็ได้ไวด้วยนะพูดถึงเรื่องกำไร
นะฮะเป็นไงฮะเรื่องของความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราหลังจากนี้ไป
มาดูในส่วนของล่าสุดกันบ้างนะคะที่มีข่าวลือกันว่าบริษัท SHV Holding NV นะคะบริษัทแม่ศูนย์ค้าส่งของแมคโครนะคะที่เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนนะคะเตรียมที่จะดำเนินการขายหุ้นในสยามแมคโครนั้นเขาก็บอกว่าไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่าบริษัทแม่ดังกล่าวเนี่ยไม่เคยตั้งที่ปรึกษาทางการเงินรายใดเข้ามาดำเนินการในเรื่องนี้ด้วย นางสาวเยาวลักษณ์เสาวลักษณ์นะคะถิถาพันธ์นะคะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการเงินบริหารการเงินบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนนะคะก็ได้ทำหนังสือชี้แจงเรื่องนี้ต่อตลาดหลักทรัพย์ในช่วงค่ำเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาด้วยนะคะหลังจากที่มีข่าวค่ะปรากฏในหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2556 ที่ผ่านมานะคะว่าบริษัทแม่แมคโครประกาศขายกิจการในไทยแล้วพร้อมกับตั้งที่ปรึกษาทางการเงินต่างชาติเตรียมที่จะเคาะราคาขายคาดปิดดีลสิ้นปีนี้ซึ่งกรณีนี้นะคะเขาก็มีการแจ้งมานะคะว่าบริษัทได้ตระหนักถึงเรื่องข่าวลือดังกล่าวในตลาดที่มีมาอย่างต่อเนื่องและ SHV นะคะก็ขอแจ้งให้ทราบว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้มีการตั้งที่ปรึกษาทางการเงินรายใดนอกจากนี้บริษัทก็ยังไม่ได้มีการติดต่อหรือว่าได้รับการติดต่อจากผู้สนใจที่จะซื้อกิจการและก็ไม่ทราบว่าจะมีการเสนอขอซื้อกิจการแต่อย่างใดแล้วก็ถ้าจะเห็นถึงความเคลื่อนไหวของทางแมคโครที่ผ่านมานะคะเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะทางผู้บริหารแมคโครในไทยก็ยังได้ประกาศแผนลงทุนในปีนี้กว่า 1,500 ล้านบาทเพื่อที่จะขยาย 3 สาขาไม่ว่าจะเป็นในมุกดาหารสตูลตราดแล้วก็เพื่อที่จะเตรียมพร้อมกับกำลังซื้อที่โตขึ้นพร้อมกับเผยยอดขายในปีที่ผ่านมาด้วยนะคะว่าแตะถึงแสนล้านบาทแล้วก็เล็งที่จะขยายคลังสินค้าใหม่ด้วยพร้อมกับตั้งเป้าปีนี้เพื่อที่จะให้ยอดขายเนี่ยโตขึ้นอีก 5-6% เลยทีเดียวค่ะ
ครับไปดูราคาของหุ้นแมคโครหน่อยนะฮะ เช้าวันนี้นะครับปิดครึ่งวันนะครับอยู่ที่588 บาทนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนไป 14 บาท เป็นการปรับเพิ่มขึ้นนะฮะก็ถือว่าหลังจากที่มีความชัดเจนมากขึ้นว่าบริษัทแม่
ค่ะ
ยังยืนยันว่ายังไม่ขายกิจการนะครับก็เป็นผลดีนะครับกับนักลงทุนแล้วก็ทำให้นักลงทุนมั่นใจมากขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่เยอะนะ 588 บาทนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนดีกว่าคุณกนกวรรณนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูช่วงหน้ากันว่าทิศทางตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่มันออกแนวผันผวนผันผวนในช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นไงในช่วงบ่าย
และเดี๋ยวมารอดูกันด้วยนะคะว่าเรื่องของกนง.หรือว่าเรื่องต่างๆสถานการณ์ต่างๆจะมีผลกับตลาดหุ้นไทยยังไงกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ